สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน เพื่อนสมาชิกผู้สื่อข่าว ทุกแขนงนะครับ สวัสดีไปยังป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติ ในขณะที่ ตอนนี้รอ ให้ทางวัฒนะ สุนิสานะครับกำลังแจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่เป็นไปตามระเบียบหรือขั้นตอนการปฏิบัติที่ผู้บังคับบัญชา ได้ มีคำสั่งเป็นหนังสือเอาไว้นะครับ คราวนี้ว่า <coughs> ผมเองก็ได้ เดินมาดูนะครับพอดีมาเข้าห้องน้ำนะครับนะ ทีนี้ว่า ก็อยู่หน้าตึก ผู้บังคับการหรือผู้การจังหวัดนะครับ นะผู้การจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นที่ทำการ ของผู้การจังหวัดอุบลราชธานี นะครับอยู่ข้างหลัง นะครับเป็นข้างหลังของ หลังโรงพัก เมืองอุบลราชธานี นะฮะ ก็ พื้นที่ของผู้การนะครับ ทีนี้ว่า ประเด็นที่ผมจะขออนุญาต ถ่ายทอดสดให้พี่น้องดูนะครับว่า ภาคประชาชนเองก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าที่ประชาชนทำไมถูกจับ นะฮะสังเกตดู หน้ากระจกรถคันนี้นะครับ จะมีโลโก้กองปราบ ปรามนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของยาโมนะครับแต่มี ลายสัญลักษณ์ของตำรวจนะครับ ป้ายทะเบียนก็ ป้ายทะเบียนกไก่จจาน787นะครับกรุงเทพมหานคร นะครับผม ทีแรกก็เอะใจอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมแต่ข้างในเสื้อตำรวจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เพราะว่าจริงๆผมก็ แค่อยากจะเก็บรายละเอียดแค่นั้นนะครับว่า รถโตโยต้าคันนี้นะครับทะเบียนนี้ มันจอดอยู่ตรงที่จอดรถของเสมียน ประจำวันคดีนะครับ ป้ายก็จะเป็นเสมียน ประจำวันคดีอาญา2นะครับ เพราะว่าข้างล่างบรรทัดข้างล่างเขียนว่าขอสงวนสิทธิ์ ที่จอดรถเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ เพราะนั้นจะไปบอกว่าไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่ มันคงไม่ได้ครับนะครับมันคงไม่ได้เพราะว่า มันเป็นที่ สงวนสิทธิ์ไว้จอดเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ หน้าที่เท่านั้น อันนี้แหละครับก็เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ ของภาคประชาชนนะครับ ที่ประชาชนเนี่ยเอารถคันอื่นที่ไม่ได้อยู่ในช่องผมจะไม่ถ่าย นะฮะผมจะไม่ถ่าย แต่ก็เห็นอยู่หลายคัน นะครับแต่โดยความ ที่เราไอ้นี่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่อะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ นะ มันเป็นอะไรที่ประชาชนเนี่ยถูกดำเนินคดี นะครับ ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับ ภาษีอะไรต่างๆนี่นะครับ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไม่ใส่ใจในเรื่องการเสียภาษี นะครับท่านมีหน้าที่เสียภาษี แต่ทีนี้ว่าถ้าติดโลโก้อย่างนี้ถามตำรวจที่ไหนจะกล้าเรียกใช่ไหมฮะและยิ่งมีเสื้อ แสดงข้างหน้าข้างในรถ เป็นสัญลักษณ์ตำรวจไม่ใช่ชั้นผู้น้อยแน่นอนนะครับ และทีนี้ ใครตำรวจที่ไหนจะกล้าดำเนินคดีใช่ไหม อันนี้คือประเด็น เพราะว่าทีประชาชนเนี่ยโดนหมดแล้วครับ ผมก็ยังเชื่อว่ารถคันนี้วิ่งทั่วประเทศถ้ามีสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างใน ไม่มีใครกล้าจับ จริงไหม นะครับอันนี้ท้าทายกันได้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีใครกล้าจับแน่นอน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติท่านไม่มีสิทธิ์เลือกปฏิบัติ นะครับ ข้างหลังนั่นคือตึก ตึกของ ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้แหละครับถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสำนักงาน นะครับใช้รถที่ไม่ชำระภาษี นับภาษาอะไรกับตำรวจภูธรสภ.นะครับสภ.ต่างๆนะ เพราะนั้นเองมันก็เป็นการ เอาเยี่ยงอย่างกันนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านมีหน้าที่ทำให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ประชาชน นะท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดกฎหมาย เมื่อกฎหมายลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วมันต้องบังคับกับทุกคนได้ นะครับไม่ใช่จะประชาชนนี่จะเอาเป็นเอาตาย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายกับคนอื่น ผู้ที่จะไปลากผู้กระทำความผิดมาทำสำนวนส่งอัยการ กลับทำผิดเสียเองนะครับ นี่เหรอคือประเทศไทย ผมเองก็ ถ้าถามว่าทำไมผมถึง เน้นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย กฎหมายมันถูกบังคับเอาไว้ ประชาชนเนี่ยตั้งแต่เกิดยันกระทั่งวันตาย วันยัดเข้าเตาเมรุนะครับมันเกี่ยวโยงกับตำรวจทั้งนั้นนะครับ การ ที่แจ้งเกิดแจ้งตายอะไรตรงนี้อะไรเนี่ย แม้กระทั่งจะเป็นคดีเล็กๆน้อยๆ ประชาชนถูกลากเข้ามาสู่กระบวนการ นะครับมันจะไม่หลุดพ้น จากวงจรนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่า ตำรวจคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำผิดกฎหมายนะครับบอกกันตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเองท่านมีหน้าที่ต้องทำให้เป็นตัวอย่างแก่พี่น้องประชาชน เรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นคลิปสั้นๆขอบคุณและสวัสดีครับ